เฒ่าสองเฒ่าพากันมาอีกแล้วแม่ใหญ่ หาหน่อไม้เมื่อไว้ถ้าแกงแลง หน่อไม้ไล่นี่ละเจ้ามันก็อยู่หิมฝาย หากะยากเอาหลายอยู่ออกอยู่กลางก่อพุ่น หนอนั่งดินบ่มีแล้วมีแต่แหนงพ่นเก เล คักแท้เล มื้อนี้สองเท่าก็เล่าหามันอยู่บ่เท่าทั้งนั้น
มัน
มันอยู่ภาษาเพิ่นว่า
บ่อึดหน่อไม้น่ะ
โอ้บ่อึดบ่ซั่น <laughs> นี่เด้ ไปหลายเติบพี่น้อง นี่เขาเรียกหน่อไม้ไหลเนาะ หน่อไม้ไล่บ่ได้ไล่คนดอกพี่น้องหน่อไม้ไล่ซื้อเพิ่นชื่อว่าหน่อไม้ไล่ แต่ว่าลางเทื่อเขาเจ้าเฮ็ดคอนเทนต์เขาเจ้าก็เฮ็ดแต่หัวแล่นหน่อไม้ไล่เขาเจ้าว่า <laughs> อ่ะ แล้วเฒ่าสองเฒ่า ออกมาไวๆหาหน่อไม้ไล่เมื่อไว้แต่แกงแลงเนาะพี่น้องเนาะ หาหน่อไม้ไล่เมื่อไว้แกงแลง แสงตะเวนละมันส่องลงมา อยู่น้ำไห่น้ำนาจะแม่นมันสะเวิน เพิ่นเรียนว่าชีวิตของ คน ชาวนานี่พี่น้องโอ้คือมืดมืด ทำไมมืดมืดจังเลย หน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่ หน่อไม้ธรรมชาตินะพี่น้องปลูกไว้ ซ้ำว่าปลูกไว้ซ้ำอยู่หน้าบ่ได้ให้เขาดุดออก
เอามาปลูก
จงไว้ ฮะ
มาปลูกเอง
เอามาปลูกเนาะ จักปีแล้วเขาปลูกมาเนี่ย
10 ปี
10 ปีแล้ว แต่ว่าคันเขาแต่งเลี้ยวดุดดินมาใส่แล้วก็ อันนั้นมันก็สิงามอยู่ มีทั้งหน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่อยู่นี่ 3-4 กอ ในทางหลังนี่ก็หน่อไม้ไร่ พอได้กินพอได้เพิ่นเอิ้นว่าพอได้กิน พอได้กินมาให้มาหน้ายามมันสิแหล้วออกมา ก็พอได้กิน แต่สิพา ไปเบิ่งอาจารย์แม่เรา จกเราไงอยู่ โอ้ยได้แล้วเนาะ หมุนปลาเพิ่นว่าหมุนปลาหมุนดอนอ๋อนี่ปลาหน่อไม้ มันเป็น พูด สาวหมอลำ
โอ้
สาวหมอลำหาหน่อใหม่เพิ่นว่า
หาถ่ายหาหน่อไม้มันโอ้
หาทายมันใหม่แล้ว เบิ่งนี่อู้นี่ได้อีกแล้วหน่อหนึงนี่คือเขาหักเอาเหรออู้ผู้ใดมาหักเอาวะ
ใส่
โอ้นี่สองอัน
ข่อยนะฮะเอา
โอ้เจ้าบ่โอ้ย สาวหมอลำมันหัก <laughs> บ่ทันสาวหมอลำ
ข่อยนี่ล่ะฮะ
สาวหมอลำมันหักไปแล้วนี่ เรามาทางนี้ตัวนี้ดิ โอ้ยสาวหมอลำเพิ่นเอาไปแล้วสปอ มีบ่ทั้งเทิงบ่ทั้งเทิงบ่ก็ได้ ตรวจตรวจตรวจ อ๋อกำลังสิเป็นแหนงแล้ว หลังจากนอก็เป็นแหนงเพิ่นว่า หน่อไม้น้ำไห้น้ำหน้าน้ำป่าน้ำทง
เราบ่ได้มันอยู่ออกเอง
คือบ่เคลียร์บางแหน่ล่ะน้ำมันพ่นเกเรอยู่บ่จัก เอาเสียมเคลียร์
เขาจะเคลียร์นะ
เคลียร์เหงาตัวเถอะเพิ่น ปกไว้ นี่เคลียร์น้ำเหงา นี่ดิ นี่บักใหญ่หนึ่งวาย
ใช่
นี่ เนี่ยมาเสียบซับนี่ สองคนบ่นั่น
เอาได้บ่ล่ะ
ตาสาวหมอดำเลย สู่ตาเบาหมอแค้นบ่ไหล
ใช่
นั่นนั่นนั่น นี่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 
โอ้ขอยเห็นอยู่
บ่อาซับสัน
ของบ่ซับซื่อๆขอยว่ามันซับยาก
โอ้ยไม่ยากดอกสันนั่น
ใช่
ยากกว่าหากันยังซับมาเดี่ยว
โอ้นี่บ่
ว่า
นี่เห็นอยู่บ่ค่อยๆเอา
โอ้คนละหน่อเนาะ อ่ะซับมาเลย ซับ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  ชึบ ระวังเดิน อันนี้ก็เอาพี่น้องฮักเอานี่
มันขาดละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดกระดากโอ้ยหมดกระก้น เอาหยากจะได้พี่น้องลังเชื่อก็ได้ นี่ เอาแหนงโอ้ยเดี๋ยวหมดกระดัก
หมดหลายหลาย
หมดหลาย ระวังเด้ซ้ำรำ ระวังหมดเด้ มันมักจะได้หมดก็ไม่ยิ่ง โอ้แต่ผู้ชายมันก็ยังบ่เหลือกอยู่
อืม
ซับซับซับไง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 ซับซับไงไงใช่ล่ะ
หมดตัวนี้มันจับขวม
แน่เห็นอยู่ว่าหัน นั่นน่ะคาราดบักไงโอ้โห
ใช่
นั่นเฮ้ยจะเอาอะไรบ่
มันเอาอะไร
นี่แม่นี่
มันอยู่ไหน
อ๋อ
เออ
โอ้ยโอ้ย
เอาดอก
อุ้ยหมดกัดหน้านี่ หมดแล้วบ่บ่เคลียร์ว่าไงนะหมดนี่
อ๋อ
บ่คักบ่เด้ ยังบ่นี่คือแต่
มัน
มันว่าซ้ำ โอ้ยหมุนจน หลังขดหลังงอนี่พี่น้องได้ <laughs> หมุนจนหลังคดหลังงอ โอ้ยโอ้ยนั่น เนี่ยโอ้ยหมดสมใส่ตุ่มไก่มึงเด้
เจ้าเอาไปเลยที่ก่อน
เอาไปแล้ว แต่ว่ามันเบิดอยู่แล้ว ว่ามันคักเดี๋ยวลองไปหาเบิ่งไป <laughs> เฮ้ย นี่แหละชีวิตชาวนา เข้าป่าหาหน่อไม้มาแกง จะแกงเที่ยงหรือจะแกงแลง แกงยามใดก็มาแซ่บยามนั้น <laughs> โอ้ สิละเพิ่นว่า อันนี้คือ หน่อไม้ปลูกไว้ตัวนี้หน่อไม้นั่นก็ปลูกคือกันแต่ว่านี่เป็นหน่อไม้อีกพันหนึ่ง ได้ ปีนี้ได้สอง เอาไว้เพิ่นเป็นลำ เพิ่นเป็นลำในจังหน่อยนี่พี่น้องหนึ่ง หนึ่งลำ สองลำ สองลำปีนี้ได้สอง กายหันก็สิค่อย มาซอออกให้มันอย่าให้มันทีแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า มันทีมันบ่อยากออก นี่ก้อนนี่คือกัน อันนี้หน่อไม้อีกแบบหนึ่งเป็นหน่อไม้ เขาเรียกว่าหน่อไม้ด้ามขวัญ เขาเรียกว่าหน่อไม้ด้ามขวัญอันนี้ ซ้ำนี่ก็พออ๋ออยู่ดอกนี่ กินสองเถานึงเนาะ กินสองเถานึงดอก สองเถาไหนกับลูกกับหลานล่ะสองสามคนนี่ล่ะ เนี่ย พูดอ่ะ มุ้ย ได้หลายเติบตัวล่ะ เพื่อนเดี๋ยวมาหาหน่อไม้ หาหน่อไม้หน่อมี เอ้าคอนบ้องมันบ่คอนบ่ของมันบ้องคอนเนี่ย
ใช่
จำนี่ก็พอได้อ้อละพี่น้องเอ้ย อ้อหน่อไม้เจ้าน้อยนี่แห้งแซ่บทุบเท่าได้แห้งแซ่บเพิ่นว่าทุบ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  เนาะสิหอนยำหน่อไม้ทุบ
เพิ่ง
มันขิวแล้วเนาะ เฮ็ดอิหยังน่ะบ่จ๊ะ
นี่แหละเฮ็ดหนู
เฮ็ดหนวดโอ้ นี่ก้อนนี่ก็ ก้อนนี่บ่ค่อยออกว่ะ ค่อยออกโอ้พี่เด้โอ้สูงแล้วเว้ย เหลืออยู่ทางในออกหนึ่งสอง แต่สองสามลำอยู่ สองสามลำอยู่ใครดอกนี่ลำใหญ่เติบ โอ้ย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  <laughs> มดแดงแรงฤทธิ์เพิ่นว่ะ พี่น้อง มดแดงกัดแข้งกัดขา <laughs> เข้าไปในเสื้อผ้าชุบแฉ่งชุบแฉ่ง อ่ะพอละไปเอาอ่ะ โอ้ยมดแดงขึ้นเจ้ามันแน่นั่นก็ขึ้นอุ้ย
อ้าวออกให้
โว้ยอยู่ลุ่มผุนอยู่ขาผุน
บ่
ผุนอ่ะไปไปเอาละมาอ่ะ
ก็หลาย
ไว้ ไป ว่าแต่ส่วนอะไรเนาะอันเมียแพง แย่งเมื่อเถียงสู่รถเฮาคนละนอเจ้า